ครับ
ธันวาคมนะคะ ซึ่งเปิดรับสมัครแล้ว เปิดรับสมัคร
ความสุขความสุขนะของคนที่รักการวิ่งแล้วผมบอกเลยว่าวันนี้ครับเป็นงานแถลงข่าวการวิ่งที่ไม่เคยเกิด สวัสดีครับ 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 สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ
ทัศน์ของเชียงรายยี่สิบเอ็ดจุดจุดหนึ่งนี่นะคะ คือก็ ก็อยากให้ทุกคนดูไม่แก่นี่ก็เพราะว่าออกกำลังกายไงคะ
อ่า หลังจากนั้น ก็มีนายญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ
วัดต้นขุนครับ
เปิดรับสมัคร สามสิบ กันยา สามคนด้วย สวัสดีค่ะยำโล คุณเฟิร์นและคุณกันค่ะสวัสดีแต่ครั้งนี้เนี่ย
ใช่
ในฐานะที่คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ของการคนพูดเลยลูก
ค่ะ
เพราะว่าจังหวะที่น้องก็วิ่งอยู่ผมนั่งมอเตอร์ไซค์ไง
ใช่
สวัสดีครับ ตาม mark เลยครับผม เพราะว่ากล้องเรา mark ไว้แล้วนะครับแต่ตอนซ้อมก็ไม่ฟังกันพวกนี้ที่เห็นแล้วใช่ไหมครับโอ้กรุงเทพก็คุยไว้เยอะ สนามของเราครับลำพูนครับ มันจะมีอะไรบ้างครับสำหรับความ
แล้วก็มาตรฐานในระดับสากลค่ะ แล้วก็ดอมเองก็คิดว่างานนี้จะเป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งของ นักวิ่งที่หยุดวิ่งไปแล้วค่ะ ได้กลับมาวิ่งได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆตั้งแต่ตัวเราเองเริ่มต้นก่อน คือเวลาเราไปวิ่งที่ไหนอะค่ะ เราก็ไม่
งานคึกคักนะครับ ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยครับชิดกันหน่อยครับ โอเคนะครับ